เกมนี้ผมอยากเล่นที่สุดในโลกครับ ผมอยู่ที่โตเกียวนะครับ โอ้โห เกมนี้ที่รอคอยมานานมากนะฮะ Stellar Blade นี่นะที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นกระแสมาก ๆ ครับ
ไปเล่นแล้วเว้ยตื่นเต้น
บริษัทที่ทำชื่อ Shift Up นะเขาทำเกมนี้เกมมาก่อน ผมชอบเกมนี้มากนะ เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักยิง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 เนี่ยนะ น้องแชมป์เนี่ยก็เคยแต่งตัวเป็นแบบ character ในนี้นะฮะ
สวัสดีครับผมมังนะครับ นี่รายการดูมัง
แต่ที่ผมดีใจอย่างแรกคือ คนไทยจะได้เล่นเกมนี้แบบ immersive มาก จะได้ประสบการณ์เข้าถึงตัวละครมากขึ้น เพราะมันมีภาษาไทยครับ มันมีซับไตเติลภาษาไทย อันนี้เจ๋งมากนะเขาทำมีหลายภาษามากนะครับ แต่ภาษาไทยคือหนึ่งในนั้น
นะครับมีภาษาไทยนี่ไง
เสียดายอย่างหนึ่งคือไม่มีเสียงพูดภาษาไทย ทุกอย่างในเกมที่เป็นตัวหนังสือเป็นภาษาไทยหมดครับ เจ๋งมากๆ
ครับชอบมากที่เป็นภาษาไทยหมดเลยนะฮะเนี่ย
เกมฟอร์มยักษ์ขนาดนี้มันเจ๋งมากๆสำหรับคนไทยนะที่แบบว่าใช้ภาษาไทยได้
มีภาษาไทยเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องมันอย่างถ่องแท้นะคนไหนไม่เก่งอังกฤษก็คือเล่นตัวนี้แล้วแบบเข้าใจหมดไม่ต้องมาแปลหรือแบบต้องข้ามอย่างเดียว
เล่นเกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน setting ในเครื่อง PS5 นะ แล้วก็เปลี่ยน setting ในเกมด้วย ให้เป็นภาษาไทยนะ เดี๋ยวผู้ผลิตเขาไม่รู้ว่าเราใช้ภาษาไทยจริงๆนะครับ อนาคตอะผมอยากให้เกม AAA หรือเกมใหม่ๆจาก PlayStation เนี่ยรองรับภาษาไทยแบบนี้อีกจังเลย ชอบมากเพื่อเกมเมอร์ชาวไทยทุกคนเรามาช่วยกันเล่นภาษาไทยกัน
ฟันหลักฟันให้หลัก ไอ้พวกปีศาจ โกรธใครมาวันนี้ประชุมมานี่นะโอ้โหหลายเรื่องมากเลยวันนี้แบบวันนี้เนี่ยมีแต่คนขัดใจกูวันนี้มีแต่แบบโอ้โหแม่งโกรธมานะฮะนี่น้องปายวันนี้พูดกับพี่ไม่เพราะใช่ไหมนี่ เจอ
นี่คือเกมใหญ่ที่สุดของ Shift Up ที่ทำนะ เขาใช้ Unreal Engine ครับ ภาพก็ออกมาแบบเกม Next Gen ของจริงเลย เกม Stellar Blade นี่นะ มันคือการทวงคืนโลกให้มนุษยชาตินะฮะ ถ้าบอกให้ฟังว่าเกมนี้มันคือเหมือนเป็นเกมโลกอนาคต เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยนะ ซึ่งผมชอบอยู่แล้ว เล่นได้บน Play 5 เท่านั้นนะ ผมชอบเกม Exclusive เกมของ PlayStation เพราะที่ผ่านมามันดีกับทุกเกมครับ เกมนี้ใช้เวลาทำ 4-5 ปีเลย ตอนแรกเป็นชื่อว่า Project Eve ตอนหลังเขาเปลี่ยนมาเป็น Stellar Blade เนี่ย คือจากที่เล่นไปนะครับแค่ demo นะ ภาพสุดยอด
ภาพสวยมากอ่ะสวยชิบหาย
แอคชั่นการฟันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันฉับไวคล่องแคล่วนะแล้วก็เนื้อเรื่องก็คือลึกล้ำมาก
โอ้แล้วมา
มันจะเลือกที่แบบว่าเราจะเล่นแบบจริงจังสู้เยอะๆ หรือจะเล่นแบบชิลๆก็ได้
นี่ ผมชอบเกมแบบนี้นะที่แบบจะเลือกชิลได้บ้างไม่ใช่ต้องสู้ตลอดแล้วแต่การ control เราเลยเราเลือกเอง
ผมสั่งจองมาแล้วนะครับแบบ digital download นะ ที่สั่งก่อนเห็นบอกจะได้ item พิเศษด้วยนะครับ มันก็จะมีแบบ Standard Edition นะ 2,290 แล้วก็มีแบบ Deluxe นะ 2,690 ใครไม่แน่ใจไงก็เล่น demo ดูก่อนนะฮะ demo นี่ก็รองรับภาษาไทยแบบ 100%เลย
นี่ครับผมก็เพิ่งเคยเล่นนะฮะที่มันตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้หมดเลย
ผมก็ไม่เคยรีวิวเกมมาก่อนนะฮะ ก็ลองเล่น ๆ ไปติชมได้นะครับ ไม่อยากเผยเยอะเดี๋ยว spoil ใช่ไหมก็เล่นตอนช่วงแรก ๆ ให้ดูแหละ
ก็รีวิวการเล่นคร่าวๆนะครับลงน้ำได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายตายห่าว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โหว่ายเร็วเลยกับปลาที่เรากดว่ายน้ำเร็วดำน้ำดำน้ำดำน้ำเฮ้ยสักเชียปลาปิรันย่าเต็มไปหมดระวังระวัง
ใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ผมว่าเล่นได้นะ เพราะมันจะมีไกด์ให้เราก็สามารถจับและเล่นได้เลย
เอาเตะโอ้โหผู้หญิงนี่มารยาทดีมากเตะเลยนะฮะ เพื่อใช้น้ำยาเลือกโอเค
เกมก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้นะ ผมก็ตอนแรกเอาผมยาวมามันบังก้นไปนิดนึง มันเซ็กซี่มากอยากเห็นอ่ะผมสั้นแค่นิดนึง
ปรับเปลี่ยนได้ไหมเฮ้ยผมหางมาสั้นหรือยาวเลือกได้อีกเออสั้นหน่อยสั้นหน่อยเออสั้นหน่อยไม่ต้องบังตูดนะฮะ ตะกี้ถังม้ายาวไปนะฮะบังตูด
ปรับได้หมดชอบ แล้วเล่นไปลึกๆนะ มันสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วย ผมพยายามเต็มที่ไม่ให้ spoil นะครับ ให้ดูว่า movement ของมันเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนคล้ายๆ God of War เหมือนกันนะฮะ ที่ฟัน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 นะครับ มีความสะใจนะฮะ แล้วก็มีความแบบคล้ายๆแบบ Uncharted มีการปีนปีนมี Tomb Raider มี puzzle นิดนึงนะฮะ ก็โอเค
โค้ดอีกแล้วที่ต้องจำเหรอเนี่ย Andos 7ร้านขายยา
เกมนี้มันมีดราม่าที่ต่างประเทศนะว่าเหมือนแบบเรื่องบั้นท้ายของผู้หญิงนะว่ามันเซ็กซี่เกินไปคนจริงๆเดินแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ก็ทำให้ความสนใจมากขึ้นนะฮะสำหรับผมเป็นไงเหมือนจริงไหมผมว่าการเคลื่อนไหวของตัวละครผู้หญิงเหมือนจริงมากตัวละครน่ารักทุกตัว
โอ้ยยังสวยอ่ะน่ารักเอามือจริงๆไปเลยดีกว่าเอามาโอ้ย
ผู้ชายก็เหมือนลุยโซเลสแต่หล่อกว่าที่ผมเล่นมามันมีการสู้บอสใส่ตัวนะฮะแต่ผมให้ดูแบบบอสตัวแรกๆแล้วกันไม่รู้เป็นบอสหรือเปล่านะผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่รู้สึกว่าเกมนี้มันทำให้แบบดีกว่าที่คิดจริงๆ
นี่ตอน shield drop ก็ต้องตาย นี่ โหหลบทันด้วยครับ
คือเกมนี้มันลึกมากดูจากการอัปเกรดของพลังไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้นะครับหรือแบบการ defense เนี่ย Stellar Blade เนี่ยมันคือเป็น action RPG ที่ลึกมากเล่นได้มาสัก 30-40 ชั่วโมงเลยล่ะผมว่านะผมบอกไปแล้วนะฮะระหว่างเล่นว่าเพลงเพราะมาก
แต่เพลงเพราะนะเรื่องนี้ต้องชมนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพลงดีมากก็ให้ความสำคัญกับเพลงมากนะฮะ
คือเพลง Stellar Blade เนี่ยก็มีเพลงของ BB นะครับ BB เป็น Official Music Video เลยนะคือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับแม้แต่เพลงก็คือไม่อยากเชื่อว่ามันจะมีผลกับผมขนาดนี้คือสำหรับผมเนี่ยเกม Stellar Blade เนี่ยนะครับชอบนะส่วนตัวเนี่ยให้9เต็ม10เลยเพลงนี่ก็ให้แบบ 9.5 เต็ม 10 เลยแต่เวลาไหนที่ฟินที่สุดของเวลาเล่น Stellar Blade คือการที่เราไปแบบจับจังหวะได้ไม่ว่าจะเป็นการหลบของผมเนี่ย perfect timing เนี่ยผมรู้สึกฟินมากการบล็อกต่างๆนะฮะ parry หรือการ dodge เนี่ยหลบพวกนี้มันคือเราต้องจับจังหวะดีๆตอนหลบได้มันมีความแบบเอ้ยโหมันฟินว่ะส่วนตัวแล้วล่ะเมื่อก่อนก็ชอบ character ที่เป็นผู้ชายเพราะเราเป็นผู้ชายเนอะแต่ character ผู้หญิงที่มันแบบดีไซน์ได้ออกมาดีอะสวยเปลี่ยนเสื้อได้เปลี่ยนชุดได้อย่างนี้เอาแบบดาบเก็บในผมได้แบบนี้นะคือผมรู้สึกว่าเกมนี้มันมีความฟินเลยบางอย่างมีความแบบหลายอารมณ์มากมันเป็นเกมที่เราไม่สามารถที่จะเป็นแบบ open world นะไปที่ไหนก็ได้มันก็มีบังคับเส้นทางของมันอยู่
ครับ จะขึ้นรถอ่ะ จะขึ้นรถขึ้นไม่ได้ไม่ให้ขึ้นใช่ไหมไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น ร้องเลยอ้าว
ผมว่ามันคุ้มมากสำหรับเกม developer ที่ทำกันมา 4-5 ปีแต่มันทำได้ดีออกแบบ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
character ให้เราน่าฟันมากถ้า character มันแบบน่ารักก็ไม่ได้งั้นนี่คือมันออกแบบให้เราอยากจะฟันหัวฟันมันจริงๆนะฮะมันมีความแบบอัปลักษณ์มีความแบบเป็นตัวโกงมากครับคือเกมนี้มีศักยภาพแบบมากที่จะได้รางวัลหลายรางวัลปีนี้นะครับเกมฟอร์มยักษ์
ปลาดาวยักษ์ปีศาจ ปลาดาวบินได้เว้ย
Triple A ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงระบบ combat คือสู้รบได้เดือดมากการสู้กับบอสต้องใช้ฝีมืออ่ะไม่ได้ฆ่ากันได้ง่ายนะครับมีความท้าทายมากมันมี depth ของการสู้นะเราต้องเรียนรู้นิดนึงแล้วก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยทาง developer บอกให้ความสำคัญมากมีหลายอย่างให้ชอบนะครับเห็นความตั้งใจของ developer เนี่ยเขาทำให้ฉากแต่ละฉากออกมาดูสมจริงมากภาพสวยมาก character design ดีมากนะฮะและที่ชอบที่สุดก็ต้องบอกว่ามันมีภาษาไทยและดีใจแทนคนไทยนะฮะที่เกม Triple A แบบเนี้ยมีภาษาไทยเมนูภาษาไทยหมดแบบเนี้ยมันคือเยี่ยมมากๆฮะหายากมากๆคือที่ผมเล่นมารีวิวให้ดูนะค่อนข้างดีมากสำหรับผมนะรีวิวเกมเกมแรกเนี่ยแต่คราวเนี้ยมันจะลึกอีกแค่ไหนมันต้องเล่นอีกเป็น10 ชั่วโมงแหละสนใจก็ไปลองเล่นดูนะครับผมชอบมากเกมนี้เอาไปเลย9เต็ม10ในใจเลยสุดหลายๆอย่างเกมนี้ผมอยากเล่นที่สุดในโลกครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ